นี่คือ Live ที วี คุณกำลังชม Pop Culture Club
สวัสดีค่ะ มาพบจูนเช่นเคยนะคะกับรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกับโครงการการประกวดดนตรีดีๆ กับ CARABAODANG นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามาถึงการประกวดนะคะในเวทีระดับภาคกันแล้วค่ะ ซึ่งภาคแรกนะคะนั่นก็คือภาคอีสานค่ะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆแต่ละวงเนี่ยนะคะ ก็ได้ผ่านในเวทีระดับจังหวัดมาแล้ว แล้วก็ยังได้รับการเวิร์กช็อปจากพี่ๆคาราบาวกันมาแล้วด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ต้องติดตามได้เลยค่ะ กับรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต ตอนนี้ไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
ยิ่งมานะบากบันกันเท่าไร ย่อมมีชัยมีรางวัลเป็นขวัญ
สวัสดีครับ พวกเราวง My Dream ครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับผม ตื่นเต้นเหมือนกันครับที่ได้เข้ามาถึงรอบนี้ครับ หลังจากที่ทุ่มเทกับมันมา ก็ถือว่าคุ้มครับ
ก็ดีใจครับ มีโอกาสดีๆอย่างนี้อีกครั้งครับผม
เราก็ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ซ้อมกันเป็นเดือนๆเหมือนกันนะครับ ซ้อมทุกวันครับ หลังจากที่พวกเราเลิกเรียน ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีพอสมควรครับ รู้สึกเสียดายครับที่ไม่ได้ไปเวิร์กช็อปจาก นักดนตรีมืออาชีพนะครับ อยากไปครับแต่ไม่ได้ไปครับ มันเป็นช่วงสอบพอดีครับ ช่วงนั้นก็เลยแบบ ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยครับ โอ้วันนี้รอมานานแล้วครับวันนี้ ทุ่มเทมากครับ สู้ถึงที่สุดครับสำหรับวงอื่น ๆ ที่ยังไม่เคยมาประกวดในเวทีนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ ลองประกวดดูครับ ว่ามันดีจริงๆครับ ได้ความรู้ได้ที่กรรมการเขาคอมเมนต์นะครับ ได้ความรู้มากเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวง Blast นะคะ จากจังหวัดอุดรธานีค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่พวกเรามาถึงระดับภาคพวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
พวกเราก็ได้ไปเวิร์กช็อปกับพวกพี่คาราบาวมานะคะ ก็รู้สึกดีมากค่ะ พี่เขาก็ช่วยปรับเปลี่ยนในการเล่นดนตรีให้พวกเราง่ายขึ้นนะคะ
เป็นกันเองด้วย
ใช่ค่ะ
มีความสุขมากเลยค่ะแบบให้ให้เกร็ดความรู้ได้ดีมากแล้วก็บอกให้ไปปรับไปเปลี่ยนตรงนี้แล้วพอปรับพอเปลี่ยนปุ๊บมันดีมากเลยค่ะแล้วก็สามารถทำให้หนูเล่นง่ายขึ้นด้วยค่ะ
พวกเราก็ทำตามคำแนะนำนะคะของพี่ๆวงคาราบาวในตอนที่พวกเราไปเวิร์กช็อปนะคะ ณ ตอนนี้ก็ เป็นโอเคมากค่ะกับวงของเราเป็นภาพรวมออกมาโอเค แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งประเด็นคือ จิตวิญญาณในการแสดงออกถึงดนตรีนะคะ แล้วก็การ entertain การแสดงออกอะไรบนเวทีอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงตอนนี้ต้องลองดูแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ พวกเราครับวงแชล่มครับก็เป็นตัวแทนนะครับที่ชนะเลิศรอบคัดเลือกนะครับมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่เดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วครับหลังจากเตรียมเสื้อโค้ทมาวันนึกว่าจะหนาวนะฮะแต่ก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันครับวันนี้ก็มาถึงบึง แก่นนครใช่ไหมครับบึงแก่นนครวันนี้ก็บรรยากาศดีมากแล้วก็เราได้เล่นดนตรีข้างๆบึงแก่นนครเลยนะครับหลังจากที่พวกเราได้ไปเข้าค่ายเวิร์กช็อปนะครับกับพี่ๆ CARABAODANG นะครับก็ ทำให้พวกเรานะครับมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวครับวันนี้พวกเราก็ได้มีเพลงแต่งมาหนึ่งเพลงนะครับชื่อว่าอะไรนะเพลงแต่ง เส้นทางฝันนะครับเส้นทางฝันนะครับที่เป็นพวกเราหลังจากที่ซุ่มซ้อมกันมาหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ มันทำให้ sound ที่เร้าใจมากนะครับเพลงนี้แล้วก็เพลงเล็กเคียว Rock Alone เล็กเคียว Rock Alone นะครับก็เป็นเพลงในอัลบั้มชุด วิชาแพะนะครับแล้วก็ Made in Thailand ครับเพลงนี้สนุกแน่นอนครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ CARABAODANG ครับที่มอบโอกาสดีๆให้พวกเราครับได้มีโอกาสมาทำการแสดงนะผมไม่คิดว่าเป็นการประกวดนะครับคิดว่าเป็นการแสดงคิดว่ามีโอกาสมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นได้ดูกันครับยังไงซะนะครับอยากจะฝากนะครับรุ่นต่อไปแล้วกันนะครับปีหน้านะครับ อยากที่อยากมาร่วมสมัครนะครับร่วมเข้าแข่งขันนะครับการประกวดวงดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตครับรับรองว่าคุณจะเข้าใจคุณค่าของตัวเองแน่นอนครับ
สวัสดีครับพวกเราวงเกาเหลานะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมครับก็สำหรับตัวพวกผมเองก็เดินทางมาก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นนะครับก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาถึงระดับนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนก็ตื่นเต้นอยากจะมีอะไรฝากไหมครับมือกลองครับ ไม่มือกลองไม่กล้านะครับกลัวนะฮะ
<laughs> ก็ดีใจครับ จะเต็มที่ก็แล้วกันครับวันนี้
ครับก็ได้ใกล้ชิดกับพี่ๆวงคาราบาวก็ดีใจที่สุดแล้วครับที่หลายๆคนทางจังหวัดอุบลก็ชอบวงดนตรีเพื่อชีวิต วงคาราบาวนะครับผมก็ชอบมาเหมือนกันนะครับ ก็ได้ทำตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้นะครับได้ไปสัมผัสกับวงคาราบาวแบบใกล้ชิดจริงๆครับครับแต่ละคนก็ได้ความรู้จากพี่ๆคาราบาวนะครับก็พวกเราก็ได้นำไปปรับปรุงจุดที่พวกเราทำแล้วทำไปก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าพวกเราปรับปรุงขึ้นมาใหม่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำได้ดีขนาดไหนก็เชิญติดตามพวกเราด้วยแล้วกันแล้วกันนะครับ
ก็ขอฝากนะครับผมอยากให้แบบลองเข้ามาประกวดดูนะครับผม อาอาจจะได้แบบประสบการณ์เล็กๆน้อยๆหรือว่ามากนะครับจากเวทีการประกวดนะครับผมยังไงก็ วันนี้ติดตามชมแล้วกันครับ
และนี่ก็คือน้องๆทั้ง สี่ วงนะคะที่ผ่านเข้ามาประกวดในเวทีระดับภาคนั่นเองค่ะที่ภาคอีสานเวทีขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามกันนะคะฝีมือน้องๆเนี่ยหลังจากได้รับการเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มารอลุ้นดูแล้วกันค่ะ